วันนี้อยู่กับคุณคุณสายว้าบ
ไม่ต้องเดินตาม อยู่กับที่
วันนี้อยู่กับคุณคุณสายว้าบนะครับ วันนี้ครับเรามาชมต้นตะเคียนกันนะครับ นี่ด้านหลังเลย อันนี้คือรากนะครับ นี่ครับ อันนี้คือรากครับเดี๋ยวจะถ่ายแบบยาวให้นะครับ
อืม
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน ค่อยชม
อ่ะไป ไปไหว้คุณ
เอาคุณ เอามาสองแล้วเนี่ย ไหว้ปู่ไหว้ย่าเลยนะ
อ่ะน้องคุณเดินไป
ครับเดี๋ยวผมถ่ายนะครับ
เดินตามลุงอ่ะเดินดีๆนะลูก เดินดีๆเดิน
นะครับ
ค่อยๆมอง
นี่คือเส้นทางนะครับ นี่นะครับ เดินมาเรื่อยๆ นะครับ ต้นตะเคียนเริ่มยาวขึ้นแล้ว ต้นใหญ่มากนะครับ อะไร อะไรเหรอแม่ ครับ ต้นตะเคียนยาวมากเลยนะครับ วันนี้อยู่กับวัด วังใหญ่นะครับ ครับต้นตะเคียนแป้งเพียบเลย นู่นนะ ยาวมาก นะครับ อะไร ไหน อะไรอะ
คนกำลังมาดูเรานี่ คุณถ่ายเลขใครถ่ายพ่อเขาใหญ่เป็นซี เออค่อยๆถ่ายดู
อ๋อ มาที่เลขเด็ดๆเลย
เฮ้ย อยากโชว์โชว์พี่กุ๊กโชว์ฮะโชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อนอ่ะคุณมานี่มาถ่ายนี่เร็ว
หนึ่งแปดว่ะ
นี่อันนี้ของป้ากุ๊ก
เอาไป
อุ้ย
มาดูด้วยลูกนี่ของป้ากุ๊กถ่ายดูด้วยเออ
อายุปู่เปิ้ลพอดีเลย
เออ
ก็ได้หนึ่งแปด
หนึ่งแปดเขาได้หนึ่งหนึ่งหกคุณทางนี้ด้วยลูก
นะ
นี่
หนึ่งแปด
ชอบใจเลขไหนเลือกดูกันนะคะ
เอาแปดแปดหนึ่งไปแล้ว ได้หนึ่งแปด
คุณมาล้วงไห
แปดแปดเจ็ดได้ลอตเตอรี่มาแล้ว
คุณมาล้วงไห คุณล้วงไหคุณไม่ต้องเขย่าคุณล้วงไหไม่ถ่าย อ่า ต่อไป
ร้องไห้
อ่าเดี๋ยวน้องคุณอ่าเดี๋ยวคุณจะล้วงไหให้โชคนะจ๊ะ
ล้วงไหจะเจออะไร ล้วงไหจะเจออะไร
ใครอยากได้โชคได้เลขได้อะไรก็ติดตามน้องคุณนะ อ่าล้วงไหครับล้วงไหน้องคุณกำลังจะล้วงไห เลขอะไรโชว์
หนึ่ง
หนึ่งอ่ามาล้วงใหม่หนึ่งลูก
เก็บไปเลยสิละ
ฮะเก็บเลยลูก
สวยไหมเล่า
สวยไหมนางงามหก
ฮะ
หก
อ้าวหนึ่งหกในโชว์หน่อยโชว์เลขหน่อย แหมน้องคุณได้หนึ่งหกเหมือนแม่เลย งวดนี้ก็จัดกันไปเต็มเต็มเลยนะ มาตามมาลูก หนึ่งกับหก อันนี้รากนะคะนี่ต้นตะเคียน
อันนี้หนูไม่ได้
ตะเคียนวัด วังใหญ่ตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ วันนี้เราจะพาพี่น้องมาดูใครเห็นเลขอะไรก็ดูกันด้วยนะจ๊ะ พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว รางวัลออก ถ่ายถ่ายถ่ายต้นถ่ายช้าเดินช้าเออ
เห็นไหมครับ
ดูเลยลูกมาใกล้ๆถ่ายเออ เห็นไหมจ๊ะติดตามกันดูนะ
ซูมให้เขาดูด้วย
เออน้องคุณคุยด้วยสิลูก
สู้มันสู้ลงเท้าแล้วก็
ครับนี่ครับ แป้ง
เหมือนหัวใจเต้นปุ๊บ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 
ทาครับ
เนี่ยพอไปขอขอพลังจากท่านอ่ะ
อืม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 
มันสู้ลงเท้าสู้แล้วก็เหมือนต้นไม้อะหัวใจเต้นปุ๊บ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 
เหรออืม
เออ
แสดงว่าสื่อสื่อ
ขอสัมขอสัมผัสท่าน
เออสื่อ
พูด
ขอพลัง
สื่อถึงได้
พูดก่อน
<laughs>
พู
<laughs>
ปะกุ๊กปะกุ๊กสื่อได้สื่อได้
ดด้วย
ไม่ไม่ไม่สื่อได้ขอพลังขอพลังจากปู่ย่า
อืม
ป้าป้ากุ๊กพูดด้วยดิว่าได้เลย
ขอพลังจากปู่ย่าสัมผัสปู่ย่า
เขาถามว่าปะกุ๊กได้เลขอะไร
ยังยังไม่ได้
ตัวแม่เราถ่ายมาดีนะ
ก็ได้แล้วไงเมื่อกี้ใบเซยมซีไง
หนูหนูจะลองสัมผัส
ลองสัมผัสน้องคุณต้องตั้งจิต
เออสัมผัส ตั้งจิตขอพลังเนี่ย
ตั้งจิตให้มั่นลูก ตั้งต้องตั้งจิตให้มั่น
ไปนั้นแล้วก็ตั้งจิตให้มั่นแล้วก็ขอพลังปู่ย่า
อืม ใช่
ขอพลัง หลับตานิ่งขอพลังจากปู่ย่า
เหมือนนั่งสมาธิอะลูก อ่านี่นะคะ
ขอพลังจากปู่ย่าด้วย
กำลังขอพลังจากปู่ย่าอยู่ มาตามมา โอ้ โอ้ลองโอ
เดี๋ยวสิจะแตก แต่ไม่น่าเชื่อนะแมคโครคันเดียวจะขึ้นมาได้
ใช่มากมากเลย
เฮ้ยพอเจอมาสองคัน
ใหญ่นะต้นตะเคียนที่ไหนก็ไม่ใหญ่อย่างนี้เนาะ บายเอาคุณเดินไปถ่าย เออหนุ่มเออเดินดีๆอย่าไปจับโดนอะไรลูก
ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นะครับ ดูกันเรื่อยๆนะครับ
เออใช่ แต่เขามาไม่ได้
คนไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะเขามาถ่ายกันตอนเที่ยง
เขาน้อย
นะครับ นี่นะครับ ห้ามผูก ครับเพียบเลยครับอันนี้มาถึงตรงปลายนะครับปกติมันจะมีใบขึ้นนะครับ ปกติมันจะมีใบขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วครับ มันตายครับ คือมันก็ยังไม่ตายแล้ว แต่แค่เอาขึ้นมา นู่นพอนั้นอยู่นู่น พ่อนายต้นเล็กหมดเหรอหนีฟัง ครับ นะครับ
จัดแล้วหนึ่งแปด
นี่ครับ
กี่โมงแล้วคุณ มึงไม่ไปไหน
รู้ เดินมา
ไลฟ์สดอะไรอ่ะ
เนี่ยครับของกินก็จะอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ด้านหน้าล่ะ ฮะ เพียบเลยครับ
ถ่ายคนที่ลูกถ่ายถ่ายใหญ่ๆถ่ายถ่ายภาพใหญ่ๆอ่ะ เออถ่ายต้นตะเคียนเออไม่ต้องไม่ต้องขยาย ปกตินี่แหละลูกเออ
เมื่อกี้หนึ่งก็ถ่ายไปแล้ว
เออนั่นแหละ หนูก็คุยด้วยสิลูก หนูก็คุยด้วย
จบคลิปเลย หรือหรือหรือเดี๋ยวไปซื้ออาหารด้วย
หนูว่าน่าจะไม่เหลือแล้วล่ะ
แค่
เดี๋ยวเคลื่อน
มีแต่ศูนย์หกมีแต่ศูนย์หกว่ะ
บอกไม่ได้เชื่อก็ต้องเชื่อให้หมดใจเดี๋ยวไม่ถูก
จ้ะดูก่อน
ไอ้นี้จำเข้ามาพูด
เป็นเลขอะไรเป็นแต่บอกไม่ได้
ไม่เห็นน่ะ
อันนี้ค่ะ เอาก่อนเลยเราอะ
ไม่เห็นมาไม่เห็นมาเห็นแม่ตะเคียนปู่ย่าเฉย
พี่พี่กุ๊ก
เอาเหอะเอาเหอะ
แต่มันไม่มี
เออ
มันเป็นเจ็ดศูนย์ไงแต่มีแปดเจ็ดอยู่ไง
อ่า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 
อ่านี่หนูโชว์ถ่ายถ่ายถ่ายลอตเตอรี่คุณคุยด้วยนี่ป้ากุ๊กจัดไปรางวัลที่
นะครับ
ปะกุจัดเลขอายุปู่เปิ้ล
หนึ่ง นี่คุณกลับที่นอนกันไม่เป็นไรเท่าไหร่ครับพี่
สองร้อยอันนี้สองร้อยรวมกันเลยปะ
ไม่รวมค่ะ เมื่อกี้ไง
เดี๋ยวนี้เก่งนะคนขายมีใบนึงก็เขียนว่าสองใบขายไปใบนึงแล้วโอ้
สองใบนะพี่กุ๊ก
สองใบ
ดูนะดูนะ
ปู่เปิ้ลจะให้แล้ว
กันยาโอเค
ลุงไม้ไปไหนมา
ต้องใช้เวลาดูแบบประณีตหน่อย
เขาเขาเอาขึ้นมาจากคลองไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เขาใส่เทรลเลอร์มา
อืม
แต่เทรลเลอร์ธรรมดาไม่น่าจะขึ้นมาได้แล้ว
เรารถใหญ่รถใหญ่
ตอนตอนตอนเทรลเลอร์ยาวต่อสองคันอะ
เทรลเลอร์ยักษ์ใหญ่เออเทรลเลอร์ยักษ์ใหญ่ โอ้โหนั่นหาเลขกันใหญ่เลย อะไรเนี่ยซื้อกันแล้วเหรอเนี่ยเดินเดิน
ซื้อแล้วสิได้แล้วก็ซื้อสิ
ป๊าดมันได้ง่ายจังอะเลขอะ
อ่าน้องคุณดูหน่อยคุยด้วยสิลูกไม่ได้ถ่ายอย่างเดียว
อ๋อที่ปู่เปิ้ล
แม่ก็คุยด้วยดิ
เนี่ยปู่เปิ้ลมาเข้าฝันที่วัดไง
อืม
อ๋อที่ว่าแปดเจ็ดอ่ะ
ว่าอีกสองเดือน
อ้าวทำเอาศูนย์ทำไมอะไม่ไม่ไม่เอาแปดเจ็ดอ่ะ
นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
ทำไมไม่เอาแปดเจ็ดอ่ะ
อ่านี่จัดไปแล้วนะจ๊ะ นี่ชอบเลข
อ
ทำไมไม่ทำไมไม่
อะไรเลือกดูเลยนะจ๊ะ
ืม
เอาแปดเจ็ดแปดเจ็ดก็ซื้อไว้แล้ว
อ๋อเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ด
อืม
อันนี้เจ็ดแปดศูนย์
แปดแปด นี่ล้อมไปหมดแล้ว เราล้อมไป
เราล้อไปหมดแล้วนะ
เราล้อมเราล้อมค่อยหมดแล้ว
เราล้อมไปหมดแล้ว
เออ
เดินยังไม่ครบรอบต้นเลยได้เลขแล้ว โอ้
ปิดคลิป
โอ้
โหมีความ
หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
สามารถว่ะ
อ่ะ
อันนี้เลขข้ออย่างเดียว
ปิดยัง
ปิดก็ได้
อ๋อ
อ้าว
เดี๋ยวมันเสียวยอม
เจ็ด
เดี๋ยว
บอกให้ปิดคลิป
ก่อน
ล้อม
คุยดิ
ก่อนก่อนปิดอ่ะ
ล้อมอายุพ่อไว้เลยอ่ะ
อ่าก่อนปิดคลิปอ่าวันนี้น้องคุณก็พามาหาโชค
อย่าลืมกดติดตาม
เมื่อกี้นี่ไปเขย่าติ้วได้แปดเจ็ดด้วย
ลาภเดินไปไกลๆดิลูกเดินตาม อ่าวันนี้น้องคุณสายว้าบก็พามาหาโชคหาลาภกันแล้วนะครับ
เออ แต่ให้เห็นนะเราเรามองไม่เป็นหรอก
อย่าลืมกดติดตามแล้ว
ติดตามอ่า
ก็กด subscribe ด้วยนะ
อ่าครับสวัสดีครับด้วย
ก็มาด
คูรับ
บารมี